ให้เขาหยอดกันก็ได้ป้าเอาไหมเอาไหมเลือกก่อนอีบุญเลือกก่อนลูกตั้งเยอะอ่ะไปเลือกกับน้องก่อนลูก
อยู่ด้านนี้ค่ะ
เข้าไปดูใช่ไหม
แค่นี้ก็ฟินแล้วค่ะ
อยากได้ตัว
ไหนอีบุญดูอันนี้ของอีบุญเหรอขอดูหน่อยค่ะรูปอะไรคะไหนตู้ไหนตู้ไหนของ
เดี๋ยวขอเลือก ใช่
น้องเอาตัวใหม่ก็ได้ลูก
ตู้ข้างล่าง
เออ
อ๋อมินเนี่ยน
ตัวใหม่เหรอ
พี่ออมเลือกก่อน
เอาตัวนี้ในการน่ารัก
เนี่ยตัวนี้แม่ว่าเนี่ยน่ารักไหม
แต่อันนี้มัน 3,000อ่ะ
300
300
300เอาเลยลูกน่ารักดี
เหนื่อย
เดี๋ยวแกะดูเลยได้ไหม
Sorry เอาขยับเข้ามาลูกขยับเข้ามา
ดูกาชาปองแล้วกัน เก็บภาษีมา มีเอาไปลงด้วยนะ
ไหนแกะให้เจ๊กหน่องดูซิคืออะไรอ่ะ
เนี่ย
ดูซิเอาให้เจ๊กหน่องดูตัวอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ให้เจ๊กหน่องดูซิ
ไหนไอ้ตัวนี้เหรอ เท่าไหร่เนี่ย เปิดมาได้เท่าไหร่
ตุ๊กตา
ไม่แล้วเราจะเลือกเหรอ
ใช่ว่าจะเอาอันไหนแล้วเขาใช้แต่ละตู้ไม่เท่ากันไง
แต่ละอันก็
หยอดไม่เท่ากัน
แต่ละอัน
มันจะมีของอยู่ในนี้
ก็รอเจ้าไง
เอาเลยค่ะเอาเลยไม่สนเอาเลยลูก
ซื้อเสร็จยัง
ไหนดูซิของหนู น่ารักไหนดูหน่อยไม่ขอดูหน่อย เอ้ของอาเจของพี่ออมได้อะไรลูกมาอันนี้อย่าทิ้งอย่า
อันนี้ทิ้งได้ไหม
ที่เราเดินนู่นมา ถนนเป็นเส้นที่เรามา
พี่ออมไหนดูได้อะไรลูก
ได้